บ้านสวน นาทภูวนัย หลังเกษียณใช้ชีวิตบั้นปลายท้ายไร่วัย เจ็ดสิบหก ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกดังในอดีตที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือนาทภูวนัย หรือในกองเอกอุดมพร คชหิรัญ อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นนักแสดงชาวไทย ที่เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จากเรื่อง ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณคู่กับภาวนาชนะจิต และภัทราวดี ศรีไตรรัตน์ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบหก ปีทั้งนี้นาทเป็นพระเอกภาพยนตร์ ขณะเดียวกันก็ยังรับราชการเป็นปลัดอำเภอทำให้มีผลงานภาพยนตร์ น้อยกว่าที่ควรจะเป็นอย่างปี สองพันห้าร้อยสิบหก มี สาม เรื่องคือคู่กรรม ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณน้ำเซ้าสายแต่ทั้งสามเรื่องนาทก็ได้ แสดงให้เห็นความสามารถโดยเฉพาะเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ ซึ่งกำกับการแสดงโดยปริญญาลีลสอนก็ทำให้นาทได้ รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรสวดีดารานำชายยอดเยี่ยมไปครองขณะที่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ครูที่รักเรื่องเดียวที่ออกฉาย ด้านชีวิตส่วนตัวสมรสกับนิตยาปานาถึกมีบุตรธิดารวมสี่คนหนึ่งในนั้น คือจารุสิริ ภูวนัย ซึ่งเป็นนักแสดงเช่นกัน ปัจจุบัน ยังมีผลงานทางละครเป็นระยะระยะอย่างไรก็ดีส่วนใหญ่แล้ว น่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไร่ที่สวนกับภรรยาและครอบครัวอย่างสงบสุข ทั้งนี้ทางประวัติส่วนตัวนาทภูวนัยเป็นบุตรของพันตำรวจเอกพิเศษ สิริโคชหิรัญ ปมปชทจังหวัดอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา กับนางพันพิมพ์โคชหิรัญเป็นหลานปู่ขุนจงใจหาร แม้นโคชหิรัญ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ แปด ที่โรงเรียนสันติราษฎร์บำรุง และคณะรัฐศาสตร์การปกครองที่มหาวิทยาลัยศรีบาเซีย กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์แล้ว จึงได้รับราชการกรมการปกครอง กระทรวง มหาดไทยดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอและแสดงภาพยนตร์กับละครในเวลาเดียวกันโดยเริ่มจากละครการกุศลทางช่องเจ็ดเรื่องลาก่อนน่านเจ้า แม่สีไพรคู่กับเพชรราชวราชจากนั้นจึงมีผลงานทางจอและจอแก้วต่อมาอีกหลายเรื่องโดยรับบทเป็นพระเอก พระรองและบทประกบต่อมาได้ออกจากวงการบันเทิง และรับราชการจนเกษียณอายุในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์